สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามข่าวกรณีข่าวว่ากรมทางหลวงเตรียมตัดต้นไม้ที่ทางหลวงสาย 23 ยโสธรบ้านย่อ จังหวัดยโสธรเพื่อปรับปรุงเส้นทาง ซึ่งมีรายงานว่าสำหรับต้นไม้บริเวณแนวเส้นทางดังกล่าวเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่า 100 ปี ล่าสุดอธิบดีกรมทางหลวงยืนยันว่าได้ขอยกเลิกโครงการดังกล่าวไปที่จังหวัดยโสธรแล้วขณะที่ที่มาของโครงการเป็นงบกลุ่มจังหวัดในปี 2564 ซึ่งเป็นความต้องการของกลุ่มจังหวัดในพื้นที่เอง เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 นายสรวุฒิ ทรงศรีวิไล อธิบดีกรมทางหลวง ได้เปิดเผยกรณีมีข่าวทางสังคมออนไลน์ รวมถึงกรณีนายศรีสุวรรณจันยา นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน ออกมาระบุว่าแขวงทางหลวงยโสธร สังกัดกรมทางหลวง กำลังดำเนินโครงการปรับปรุงถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 ตอนยโสธรบ้านย่อ ระหว่างกม. 182+600 ถึงกม. 185+000 ซึ่งจะต้องมีการตัดโค่นต้นยางนาขนาดใหญ่ออกไปจากแนวถนนดังกล่าวหลายสิบต้น โดยได้ดำเนินการตีตราประทับเพื่อเตรียมดำเนินการโค่นต้นยางนานั้น กรมทางหลวงขอยืนยันข้อเท็จจริงว่ากรมทางหลวงได้ขอยกเลิกโครงการดังกล่าวไปแล้ว เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 แขวงทางหลวงยโสธรได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพื่อขอยกเลิกโครงการปรับปรุงถนนดังกล่าว ส่วนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนั้นอยู่ในทางหลวงหมายเลข 23 ตอนยโสธรบ้านย่อ ระหว่างกม. 182+600 ถึงกม. 185+000 เป็นถนน 4 ช่องจราจรกว้าง 19 เมตร และพื้นที่เขตทางทั้งสองข้างไม่ได้อยู่ในเขตป่าสงวนแต่อย่างใด สำหรับที่มาของการเริ่มต้นโครงการนี้เกิดขึ้นจากคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดยโสธรได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2561 ถึงกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากต้นไม้ยางนาขนาดใหญ่จำนวนหลายต้นบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่และเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ต่อมาเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2562 แขวงทางหลวงยโสธรจึงได้เสนอแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ขึ้นมา และกลุ่มจังหวัดได้พิจารณาความจำเป็นเหมาะสมแล้ว ซึ่งแต่ละโครงการเกิดจากความต้องการของกลุ่มจังหวัดเอง มีทั้งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนเชื่อมโยงในโครงข่ายคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ การยกระดับมาตรฐานทางหลวงสนับสนุนการค้าและการลงทุน รวมถึงการปรับปรุงถนนเพื่อแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ ในทางหลวงหมายเลข 23 ตอนยโสธรบ้านย่อ โดยมีข้อร้องเรียนระบุถึงตัวอย่างอุบัติเหตุ คือแนวถนนบริเวณกม 185+000 เป็นโค้งหักศอกคอขวด เป็นสาเหตุให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเสียหลัก ทัศนวิสัยการมองเห็นถูกบดบังด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ทำให้รถที่มาออกจากซอย 2 ข้างทาง มองไม่เห็นรถที่วิ่งมาบนถนนสายหลัก ทำให้เกิดการเฉี่ยวชนบ่อยครั้ง อธิบดีกรมทางหลวงระบุอีกว่า ขอย้ำว่าโครงการดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการเตรียมความพร้อมโครงการเท่านั้น โดยแขวงทางหลวงยโสธรและเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 สาขาอุบลราชธานี ได้ทำการสำรวจต้นไม้หวงห้ามที่ติดขัดงานก่อสร้างในเขตทางหลวง เพื่อจะได้ทำหนังสือขออนุญาตตามระเบียบ แต่ได้พิจารณายกเลิกโครงการไปก่อน นอกจากนี้เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2563 ทางแขวงทางหลวงยโสธรได้ดำเนินการรับฟังความเห็นของประชาชน เกี่ยวกับการตัดต้นไม้ในเขตทางหลวงที่ติดขัดงานก่อสร้าง โดยวิธีการสัมภาษณ์รายบุคคลและแจกแบบสอบถามประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่จะมีการก่อสร้างโครงการ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเครื่องยืนยันว่ากรมทางหลวง ปฏิบัติถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมาย และรับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่เสมอ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่กรมทางหลวงได้ตัดสินใจยกเลิกโครงการดังกล่าว เพราะว่าต้นไม้ขนาดใหญ่เหล่านี้กว่าจะโตได้ ต้องใช้เวลานานหลายปี หรือมากกว่า 100 ปีนะครับ และยิ่งในปัจจุบันมีปัญหาโลกร้อนอันเนื่องมาจากผืนป่ามีน้อย ดังนั้นการตัดต้นไม้แม้แต่เพียงต้นเดียวก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกต่อไป แต่ว่าถ้าหากมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ก็ควรจะหาแนวทางอื่นที่เหมาะสมแทนต่อไปครับ